สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนค่ะ สวัสดีจากฝั่งเยอรมนีนะคะ วันนี้ที่เยอรมันก็อากาศดีนะคะ ท้องฟ้าเป็นสีฟ้าแล้วก็อากาศก็ยังหนาวอยู่นะคะ สาวก็เลยถือโอกาสแวะไป
Ja, die haben
ซื้อของแล้วก็แวะมาที่สวนนกค่ะ
Freizeitaktivitäten.
ก็เป็นช่วงที่ปลดล็อคดาวน์แล้วนะคะ
Nur
สาวก็นึกว่าเขาจะเปิดให้เข้าชมสวนนกได้เนาะ พอมาถึงที่สวนนกนะคะ เขาก็ยังไม่ให้เข้าชมนะคะ สาวก็เลยได้ถ่ายสวนนกจากข้างนอกนะคะ อันนี้ก็เป็นรังนกกระสานะคะ นกกระสาหน้าหนาวเขาก็จะอพยพบินไปที่แอฟริกานะคะ พอเข้าเดือนที่อากาศเข้าฤดูใบไม้ผลิหรือปลายๆของฤดูหนาว เขาก็จะบินกลับมา แล้วก็มาสร้างรังอยู่ที่เยอรมนีค่ะ ก็มีอยู่หลายๆที่ในเยอรมันนะคะ ตอนนี้ก็เขากำลังทำรังอยู่นะคะ เขาก็จะคาบกิ่งไม้ แล้วเขาก็จะอยู่เป็นคู่ๆนะคะ ก็จะมีตัวผู้ตัวเมียอยู่เป็นคู่ๆ แล้วเขาก็จะมาออกไข่ แล้วก็เพาะพันธุ์อยู่ที่นี่ค่ะ ในช่วงฤดูร้อนที่เยอรมันนี้ค่ะ ก็มีอยู่ทั่วไปเลยนะคะ เสียดายที่สาวต้องถ่ายรูปจากข้างนอกแล้วก็ซูมเอานะคะ เพราะว่าเขาไม่อนุญาตให้เข้าไปเนาะ บางจุดก็เป็นจุดที่สะท้อนแสงย้อนแสงแบบนี้นะคะ สาวก็ต้องขออภัยด้วยค่ะ นกเขาก็จะตัวใหญ่แล้วก็จะเยอะมากนะคะ เขตนี้มีอยู่ทั่วไปเลยค่ะ เนี่ยค่ะ เขาก็จะผสมพันธุ์แล้วก็เพาะพันธุ์ที่เยอรมันนี้นะคะ ก็จะมีเยอะมากเลยค่ะ นกกระสาที่เยอรมันก็จะเป็นสัญลักษณ์ของการนำทารกมาเกิดนะคะ อย่างบ้านไหนที่มีนกกระสาบินผ่านหลังคาบ้าน เขาก็บอกว่าบ้านนั้นจะตั้งครรภ์นะคะ อันนี้ก็เป็นความเชื่อของเยอรมันนะคะ แล้วถ้ามีใครคลอดลูก เขาก็จะห้อยรูปนกกระสาหรือเสื้อผ้าเด็กไว้นอกบ้าน เพื่อเป็นเคล็ดแล้วก็เป็นการบอกว่าบ้านนี้เพิ่งมีทารกเกิดใหม่ค่ะ เนี่ยค่ะ รังนกที่อยู่ตามต้นไม้นะคะ เขาก็จะมีตัวที่บินไปคาบกิ่งไม้แล้วก็มาสร้างรังเพิ่มค่ะ ก็อยู่เต็มต้นไม้เลยนะคะ ในสวนแห่งนี้เนาะก็จะมีรังใหญ่ๆนะคะ เพราะนกกระสาตัวใหญ่ค่ะ ตัวที่เดินๆอยู่ข้างล่างนี้ถ้าสังเกตก็จะเห็นว่าเขาคาบกิ่งไม้อยู่นะคะ เขาก็จะหาเก็บกิ่งไม้เพื่อไปสร้างรังของเขาต่อค่ะ
Emma, da kommen wir nicht runter. Wir müssen da lang. Da, wo der Papa und die Mama laufen. Komm, da können wir nicht rein, das ist zu.
สาวต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ ที่บางจุดก็เป็นภาพสะท้อนแสงนะคะทำให้ภาพไม่ชัดเนาะน่าเสียดายมากเลยค่ะ สาวก็จะขอจบคลิปแค่นี้นะคะ ขอบคุณทุกท่านค่ะที่เข้ามารับชม พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ